สวัสดีครับ ผมโต้งแฟนสปอร์ตครับผมก็ วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ดีๆครับในการฝึก โปรแกรม Abundance Challenge ครบ 20 วันครับผม ก็ ถือเป็น ของขวัญล้ำค่าของที่เรารอบนี้อีกครั้งอีกรอบนะครับ ที่เราได้ฝึกและอยู่ด้วยกันครบมาก็ ทุกคนได้แชร์ประสบการณ์มารู้สึก ประทับใจ ในการที่ ได้รับฟัง ในทั้ง คลิป ทั้งได้ทั้งอ่านครับผมก็รู้สึก ยินดีด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่า จับใจความแต่ละท่านแชร์มานี่คือเป็นของขวัญที่ดีที่ ทำให้เรารู้สึกชื่นใจไปด้วยครับ ตัวผมก็ฝึกฝนรอบนี้เป็นรอบที่ 42 ครับผม ก็ยังคงที่ว่าจะ ทำตัวเองให้มีความสุขไปกับโปรแกรมนี้ ฝึกฝนตัวเองให้เป็นนิสัยอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่เราได้ฝึกให้ตัวเป็นคนแบบนั้นไปเลยครับ ยิ่งฝึกก็ยิ่งทำให้เราได้ เห็นชัดขึ้นในตัวเองครับ ว่า เราเป็นคนอย่างไงมันจะเผยขึ้นมาเองครับ ตัวผมก็ รอบทุกรอบก็เหมือนเดิมครับ ใส่เต็มที่ นี่คือ ทุกรอบ ที่ได้ฝึกมา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเติบโตขึ้นทุกครั้งครับเจริญเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็ ที่ได้สัมผัสได้คือ ความ ควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกที่ว่าเราได้ยินจากข้างนอกมา สิ่งอะไรแล้วแต่ผ่าน สายตาหรือผ่าน ทางหูของเรา เราสามารถที่จะ เปลี่ยนสิ่งนั้น ให้เป็นสิ่งที่ ให้สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ ถ้าได้รับสิ่งที่ไม่ดีก็เราก็รับรู้ ควบคุมได้ แตกต่างจากเมื่อก่อนก็เราอาจจะเป็นไปตามนั้น แต่พอเราได้ฝึกฝนและอยู่กับ โปรแกรมนี้นานๆทำให้เรารู้ตัวขึ้น ทันตัวเองขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน คืออย่า ไป หลงหรือจะไปฟังสิ่งนั้นจมกับสิ่งนั้น สิ่งที่มันไม่มา ไม่สวยงามพวกเนี้ย รับรู้สิ่งดีๆและสิ่งไม่ดีก็รับรู้แต่ก็ปล่อยได้เร็วขึ้น ก็ เนี่ยครับ ผลของการฝึกอย่างซ้ำๆ ทำให้เราได้ เห็นตัวเองเติบโตขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจนครับผม สิ่งสำคัญคือ จิตใจของเราทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเราเข้าถึงตัวเองได้มากขึ้น จากการทำสมาธิ วันละ3รอบ อ่าน บทความแต่ละวันแต่ละวันที่การบ้านให้มา ซ้ำ จากที่ฟัง คลิปเสร็จแล้วเนี่ยครับตอกลึก ลงไปในจิต ลงไปในใจของเรา ละเอียดขึ้นนะครับ ก็ ยังคงรู้สึก มีความสุขและก็สดชื่นไปกับช่วงเวลาทุกๆวันครับมองหาสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำให้เรา ชื่นใจมีความสุข อะไรที่ว่าทำให้เรามีความสุขก็ทำไปเลยครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองไป พร้อมๆกันให้เราได้เติบโตขึ้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่มา ฝึกแล้วก็ฝึกอีกนะครับ ตัวผมก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เราแบ่งประสบการณ์ดีๆ ให้ รับรู้ขึ้นมาให้รับรู้กันมาให้ รับฟังรับรู้เป็นสิ่งดีๆมากเลยครับ ปรับใช้สิ่งที่เราไม่ เคยสัมผัสตรงนั้นแต่ละท่าน ได้เปิดใจ แชร์ประสบการณ์ที่ดีก็เรานำไป ประยุกต์ใช้ได้ครับปรับปรุงแต่งได้ให้ดีขึ้นครับผมขอบคุณอีกครั้งครับก็ขอบคุณ เจ้าของโปรแกรมนี้ดร.ดีพัก โชปราครับท่านได้คิดค้นโปรแกรมดีๆอยู่นี้ให้เราได้ รู้จักตัวเอง อย่างลึกซึ้งขึ้นขอบคุณดร.กฤษนิติธรรมโกศล ผู้ที่มีความเมตตาคอย ดูแลสมาชิกคอยช่วยเหลือเราทุกคนครับให้เราผ่านไปด้วยดี ขอบคุณมากๆครับ และขอบคุณ ตัวเองที่ลงมือทำทันทีลงมือทำให้เป็นนิสัยอัตโนมัติแล้วก็เรียนรู้พัฒนาอยู่ ทุกๆวันครับผม เชิญชวนทุกท่านที่ได้เห็น โปรแกรมดีๆแบบนี้จากการบอกกล่าวกัน หรือจากคลิปหรือจาก ช่องทาง อื่นๆหรือ YouTube ก็ได้ครับก็เรา เรียนลงมาเรียนรู้นะครับเป็นโปรแกรมที่ดีมากครับ โปรแกรมฟรี ลงมือทำ อย่าง เต็มที่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆที่เราอยู่ด้วยกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ